สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็มาให้มานาพี่น้องเข้าป่าหาหน่อไร่แล้วก็ไปเบิ่งไปส้มนำกันว่าสิได้ จากอันพี่น้องสิได้ซำได้มื้อนี้ก็ได้เนาะได้นิดหน่อยก็อย่ามันพี่น้องเอ้ยก็จังได้ก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องขอบคุณเบิดสุขุสุขคนเด้อที่ติดตามรับชมพาไปเบิ่งบรรยากาศหาหน่อไม้ไร่นำกันก่อนอื่นก็สิมาหากอทางหลังนี่ซะก่อนเนาะพี่น้อง แหนงมันก็เอาพี่น้อง ก็หาน้ำมือหนึ่งก็จักเสียไปเฮ็ดเมนูหยังก็ยังบ่ฮู้แต่หามือไว้ก่อนเนาะ เออเออ หักเอาบ้องมันอ่อนๆ มากับบักซีหมอกคือเก่าทุกคน ปีนี้ต่างปีกายบ่ได้มีหน่อไม้ บ่ว่าอยู่ไสหน่อไม้บ่ค่อยมี ตามห้วยเห็นแต่ปลาซิวแล่นหลายๆพี่น้องเอ้ย เออเออยุง ยุงกินหน้า นี่ปลาซิวนี่ตัวใหญ่แล่นหลายๆ ส่วนมากมีแต่ปลาซิวเนาะ น้ำเย็นเท่าใดตามห้วยแบบนี้นะ น้ำหมอก ยุงลายยามเนี่ย ใบมอน้อยเขียวเขียวพี่น้อง บ่ได้เอาดอกมันบ่ค่อยลายเนาะนี่ ตามขึ้นมาอันนี้บ่แม่นเด้อพี่ใบตัวนี้ นี่พี่น้อง มามื้อนี้ตั้งใจว่าสิมาดึงเอาหญ้าที่แพนำทุกคนนี่ มาแต่เถื่อก็บ่ได้ดึงไปจักเถื่อ เดี๋ยวพี่น้อง เอาไปต้มสำหรับ ผู้หญิงผู้หญิงเนาะ สมุนไพรสำหรับผู้หญิง มันมีเป็นบางหม่องอยู่พี่น้องมันบ่ได้มีถั่วบ่ได้ บ่หลายแต่ก็พอได้ดึงอยู่นะ พอสิดึงเอาทั้งหากมันแล้วก็ไปล้างน้ำสะอาดสะอาด ตากแดดมันแห้งก่อนเอาไว้ดนๆหรือว่าสิต้มแบบสดๆก็ได้ ต้มกินน้ำมัน จะแม่นว่ายุงลายกินหน้าเพิ่นเบิด ข้างในพี่น้องแม่นเบิดไอ้นี่นี่นี่กกน้อยมัน มันมีแต่ตามห้วยตามห้วยก็มีบางจุด นี่กกน้อยมันเห็นบ่หลายลายพี่น้อง จุดนี้ถือว่ามีลายอยู่ บางจุดก็บ่มีได้เห็นว่าเป็นห้วยก็ได้ เป็นกองเป็นกองพี่น้อง ตอนนี้ก็ออกจากดอนหน่อไม้เลยพี่น้องเอ้ยไปเลาะเบิ่งแล้ว แบบกอได้ก็แบบคือกอก็สิก้นนี่ก็เจ้าขุดหานะ มันบ่มีก็เลยบ่ได้ไปไกลเนาะเพราะว่า เบิ่งสี่หากอก็คือกันเบิดก็เลยหย่าแล้วพี่น้องเลาะไปไกลก็คือสิเมื่อยซื่อๆบ่มี ก็เลยได้แต่หญ้ารีแพ้มื้อนี้หน่อไม้กับปีนี้ อึดค่อนข้างจะอึดแห้งพี่น้องปีที่แล้วนะหลายหลายหน่อไม้ หน่อไม้ไหลก็ลายหน่อไม้บงก็ลายปีนี้หน่อไม้ยังก็บ่ค่อยมี มาอยู่ห่มกกมะกอกมีแต่ยุงกินหน้ากำอยู่พี่น้องเอ้ย กกมะกอก แถวบ้านข่อยเอิ้นว่ามะกอกมะกอกเหลื่อม บ่แม่นมะกอกที่ก็จะใส่ตำมะฮุงได้มะกอกอันนี้นะพี่น้อง ตะกี้สมัยเลี้ยงควายสุข่อยมักถือผ้าไปนำตัดเครื่องนี่เนาะตัดเครื่องนี่แล้วก็จิ้มกินทั้งในมันมันสิมีเม็ด จะมีทั้งในมันมีสามหูเอาไม้แล้วก็เอาไม้จิ้มกินมันจะเป็นมันๆทางในมันเนาะส่วนเปลือกมันนี่ก็สามารถกินได้ออกส้มๆฝาดๆนิดหนึ่งเนาะบ่ได้ฝาดแห้งสมัครสมอ ตะกี้สุมข่อยก็มักอันตำแจ่วมักพริกใส่ปลาแดก มากินกับอันทั้งนอกมันนี่นะเปลือกมันกินเป็นส้ม กินได้พี่น้องกินได้ทั้งทั้งในทั้งนอกเนาะ หลายหลายยามนี่นะ งัวมันก็กินนะงัวมันก็มาหาเก็บกินทางงัวมันมาแถวนี้กองอยู่ ต้นมันมีแต่ต้นใหญ่ๆนี่ นี่ทางหลังคอยน้ำแมนเบิดพี่น้อง นี่ ปลาหมอกปลาเมื่อบ่เป็นตาพี่น้องหาน้ำไม้มื้อนี้คือคอยมาหาสุดก่อนยังว่ามันยังบ่ได้มีคนหาน้ำไม้มันกำลังเริ่มออก นี่มันออกแล้วแต่ว่าคนหาหลายโพด บักกะเจ้าขุดหานะจนเวียนหอบเบิดกอมัน คือสิบ่มีดอกก็เลยเมื่อละเบิ่งกอได้มันก็บ่คือนะ สรุปมื้อนี้ก็ได้แต่หญ้ารีแพ้นี่แหละแล้วก็สิออกเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ปลาซิวบอนยุบๆผลบ่ได้ตกลายมือน้องนี่ก็บกเลยพี่น้อง บอนที่คอยว่าน้ำท่วมเข้า หอยจูบ ดำๆตดปอดตดแปดนะหอยจูบ หอยจูบก็จะมีแต่จุดนี่แหละเนาะ ที่ซุ้มข่อยเก็บไปปล่อยใส่บ่อปลาไว้ก็เก็บเอาได้นี่แหละตอนดำนา เนาะหมอก อ่าหมอกเลาะอย่าง นี่ หอยจูบได้พี่น้อง บ่ได้หาเก็บเอาเนาะ ไปเมื่อ หน่อบงกับบ่หามื้อนี้คำหาหน่อบงก็สิได้อยู่ บ่ค่อยอยากแล้วก็บ่หา ส่วนหอยก็บ่เก็บยังบ่อยากพี่น้องบ่เก็บ ขับเก็บก็พอได้ต้มได้แกงอยู่ดอก หาหน่อไหลบ่มีแล้วก็เอาหญ้าที่แพ้แล้วก็เมื่อ หญ้า ปล่อยงัวมากินนี่พอแล้วนี่ หญ้าเงาแดงๆอันนี้นะ มันก็เข่าได้หญ้า จักสิได้เข่าจักสอบปีนี้ จ่องเอ้ย มีแต่หญ้า บ่อนดำใส่งามๆผัดว่า น้ำท่วมตายเบิด บ่มีกกเข่า มันคันนาก็ได้หกหก เห็นบ่นี่ อ้างูงูงู งูยังลอยไปในน้ำนะ เมื่อทางใดเด้เมื่อนำบักสีหมอกพี่บ่ เมื่อนำบักสีหมอกคือละ บ้านเขาก็ค่อนข้างจะหากินยากขึ้น กบมันก็บ่ค่อยมี คู่มือนี่ใช้เงินทุกอย่าง ดำรงชีวิตบ่มีเงินก็อยู่บ่ได้คู่มือนี่ เบิ่งเนี่ย แฟนคักแฟนเนี่ย นี่งามคักอะไรนี่ ยามดำผัดยุ่งยุ่งยากยากใช้งบประมาณหลาย กว่าจะแล้วอีกสีดำหลายๆก็ได้ ค่าจ้างค่าแรงก็แพง เบิ่งคันนา ทางแตนนี่วูบไปก่อนบอก ทางแตนนี่หญ้ามันหุ่มทาง ทางแตนนี่ก็บ่เห็น ปีนี้แม่เพิ่น บ่ค่อยสบายออดๆแอดๆเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ดีขึ้นเลยพี่น้อง เพิ่นก็เลยบ่เอาพือเลยปีนี้พืออยู่กลางหนองเห็นปะ ที่จริงมันดึงอันนี้คือมันแก่แล้วได้ตัวยาว ดึงแล้วก็ตัวอ่อนมันป่งขึ้นมาใหม่แล้วก็ ยาวเติบแล้วก็ดึงดึงเอาไว้ต่ำศาสตร์ ปีนี้คือแบบ บ่ไหว เมื่อยแล้วก็ปะทุกสิ่งปะทุกอย่าง ไปยัง พูนอยู่ภูก็มีพือได้พี่น้องพู แนมเห็นปลายมันค่ะอยู่พู เบิ่งแจนา ให้ได้มันนูนเนี่ยกำลังแบบน้ำข้นพี่น้อง มีปลาซิวค่ะแต่ว่ามีแต่ปลาซิวตัวน้อยๆ ยุบหยิบยุบหยิบอยู่ตัวน้อยๆนะทุกคนเลย นี่ ปลาหวกก็หลายหวกหรือปลาซิววะหวกบ่ ฮันบ่แม่นหวกกบหวกกบบ่มีหยัง ปีนี้บ่ค่อยมีหวกกบ เบิ่งด้วยตาเปล่าสิเห็นหลายแหง บ่แม่นหวก ปลาซิวน้อยมันน้อยๆอีหลีหรอฮะ หลายแหงอีหลี เบิ่งให้นี่บกบ่เลยพี่น้องโห มีแต่ปลาซิวน้อยแบบนี้แหละ ตายกอง อ้าพี่น้องมักสมอกกนี่ ปกติคอยเบิ่งแต่กกนะกกนะมันหมากน้ำหลังปีนี้หมากยังน้อยๆหนึ่งตัวนี้หมากใหญ่เลย เสียดายสูงสูงตั้งเทิงผู้ดกแหง อยากกินส้มเดี๋ยวสิหาเอาแถวหลุมนี่แหละนี่หาเอาเสียมก็เอาแถวหลุม กกตัวหาสนิทหมากน้อยกว่านี้ แต่ว่ามันหมากน้ำลังอีกมันก็เลยยังบ่ใหญ่ยังน้อยๆที่คอยถ่ายเบิ่งสุดก่อน อันนี้นะ สนิทหมากใหญ่ๆเลยพี่น้องอันนี้นี่ แต่มันก็เป็นหมากก่อนอีกก็เลยใหญ่ล่ะตัวนั้นยังน้อยแห้ง เดี๋ยวสิหาก็เอาอยู่เทิงๆผู้ดกแห้งเด้โตมันดอกน้ำลังก็มีเห็นบ่ ดอกมันนี่ลายอยู่ดอกมันน้ำลังก็ได้ แถวหลุมผัดโบดกเนาะปีนี้ปีที่แล้วฮะ แถวนะฮะมีเบิดต่ำๆเออเอาหมักสมอไปก้อยเจียวปลาแดกกินก่อน คิดอยากสมมัน สีหมอกกับขวัญจีหล่ออีกละ แถวหลุมผัดโบดกทั้งเทิงสูงผัดดกดกบงนี่ หมากเดียวอันนี้ ควายจีหล่อแถวเที่ยงไม่ได้มาแล้วขวัดกินจนเบิด จีหล่อกะ นับมือนับเป็นยังกะ อีกสี่ปีข้างหน้าสิบมีนะเป็นยังก็ได้ ก็เจ้า ลีรอคนหา นี่คนหาคุณจีหล่อลีรอพี่น้อง โอ้ยมืดเด้อพี่น้อง เอามักสมอไปกินส้มก่อน คิดอยากนี่ คิดอยากอยู่ห่อมห่อมอยู่ได้เดี๋ยวนี้หันตกว่ะ เอาตื่มอีกสักสี่ห้าหมากก็กินบ่เบิดเลยพี่น้องเลยมักสมอมันฝาด ถ้าผู้ใดบ่มักฝาดฝาดกินบ่ได้ ฝาดฝาดเปรี้ยว แต่ว่ากินน้ำจะแซ่บแซ่บหวาน นี่ขวัดบุ่นบ่ละคันนาขวัดควยจีหล่อนี่ เอิงงัวมันเบิ่ง งัวก็หิวหญ้า บ่มีหยากินเฮียนเฮียน เบิ่งได้พี่น้องมันหล่นลงมา มันบ่ทันได้สุกคือหมากมันเหี่ยวแล้วมันหล่นลงมาสิมันเน่าเห็นบ่ ยามพูนเกี่ยวเข่าผู้มันสิเกี่ยวเข่าแล้วมันจะสุก เอาบ่ได้มันสูง ที่เสียมหาก็ได้เท่านี้แหละพี่น้องแต่ก็พอแล้วทำนี่ก็ได้เนาะ เด็กยารีแพ้ก็ได้ นะโอ้ งัวมากินหญ้าคอยเบิ่งนะ หามายากมาซาจะมันมาหาญาติกินเบิด นะ เบิ่งนะงัวหุ่มมาใส่พี่น้องเอ้ย มันดึงไปบักลายหนึ่ง กำลังอัดหัวมามามากินหญ้ารีแพ้ในกระต่าเบิด เฮ้ย มาเสียว ลังมาเซลเซลแล้วบัดนี้ มักสมอมันก็กินได้งัว เป็นยังอีกโหมายังอีกเลย เพิ่นเคยได้กินหญ้าเกี่ยวใส่กระสอบให้ เบิ่งสิเอามากระถินอ่อนนี่บ่ต้องโหมาดอก หาเล็บหญ้าเองโลด ได้พี่น้องเขาเว้ากกนี่นะ หน่วยมันจังน้อย มันหมากน้ำหลัง นี่ นี่ เออยังน้อยๆเนาะ แล้วก็สนิทมันจะน้อยกว่ากกตัวนั้นอีกงัวกับมันลอยกินของในกระต่ายดอกใหม่ก็หลายลายนี่ตัวมันดอกใหม่ จะได้กินซองหยกผู้แล้วพี่น้องเอ้ย ตัวดอกใหม่แห้งลายกกนี่นี่ หมากมันก็ได้นี่เด้ โอ้ย มันลอยกินแต่ ของในกระต่ายคนเว้ย ว่าพะ เบิ่งเฮ็ดเผ็กมันออกพี่น้อง ดอกอ่อนๆเลยนี่กินได้พี่น้องเฮ็ดอัน เคยเอาไปกินลายเถื่อแล้วแต่ว่ามันหมดลายก็เลยสิบ่ได้เอา เป็นจุ่มเป็นจุ่ม หาตำเจียวกินสมก่อน สมอก็มาหน่อยพอพี่น้องดีดิอย่ารีแพรีพาก็ได้ ก็ประมาณนี้แหละ โอเคเด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้า หาเช้าเมื่อยหากินสมกินแซวกันอยากกินสมไปแล้วคลิปนี้ก็ได้สบายดีเด้อพี่น้อง บรรยากาศแดดฮ้อนฮ้อน